อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณที่ฉันยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ครบถ้วนทุกประการ ขอบคุณ ที่ฉันยังมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณ ระบบการทำงานอันยอดเยี่ยม ทุกส่วนในร่างกายของฉันทำงานสัมพันธ์กันอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณสมองอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ มีความจำที่ดี มีความคิดที่แจ่มใส มีความคิดที่ริเริ่มทำอะไรก็สามารถทำได้สำเร็จทุกอย่าง ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉัน ที่มองเห็นสิ่งสวยงามของโลกใบนี้ มองเห็นโอกาสดีๆในเช้าวันนี้ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉัน ที่ได้รับฟัง เสียงไพเราะจากโลกใบนี้ และได้รับฟังเสียงภายในจิตใจของฉันเอง ฉันขอขอบคุณจมูกของฉัน ที่ได้รับกลิ่นหอม จากโลกใบนี้จากธรรมชาติรอบตัว และได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุข ภายในชีวิตของฉัน ฉันขอขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สัจจะวาจา นำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง และได้พบกับสิ่งดีๆ เพราะวาจาอันเป็นมงคลของฉันเอง ขอบคุณแขนและขาของฉัน และมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถเดินไปไหน และหยิบจับอะไรตามที่ฉันต้องการ ได้ทุกที่ที่ฉันต้องการจะไป และได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการจะทำ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทรงพลัง และแข็งแรงดีในเช้าวันนี้และในทุกๆวัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ของฉัน ขอบคุณเซลล์เล็กที่สุดในร่างกายของฉัน อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทรงภูมิปัญญา สามารถดูแลตัวเอง สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ และเจริญเติบโตได้อย่างดีพร้อม ทำให้ฉันกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ สุขภาพแข็งแรง มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส มีดวงตาที่เจิดจรัส มีหูที่ได้ยินเสียงที่ไพเราะของโลกใบนี้ มีแขนและขาที่สามารถ ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสมปรารถนาและที่สำคัญ มีหัวใจที่เข้มแข็งกล้าแกร่ง ทำให้ฉันทรงพลังในเช้าวันนี้ ฉันขอขอบคุณพลังแห่งความรักของมหาจักรวาล พลังรักอันไร้เงื่อนไข ที่ทำให้ฉันได้หายใจ ได้มีชีวิตอยู่ ขอบคุณเลือดทุกหยด ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณทุกอย่างที่เกื้อกูลสนับสนุนค้ำชู ให้ฉันยังคงมีชีวิตอยู่ในเช้าวันนี้ ขอบคุณเช้าวันนี้ที่แสนดี ที่ดีที่สุด ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ